แน่นอนนะคะได้ยินเพลงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยก็เป็นที่รู้กันค่ะว่า น้อง NATsakdatorn นะคะมาเยี่ยมเยียน OK LOVE กันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะวันนี้
สวัสดีครับวันนี้ดีเจสวยเป็นพิเศษนะครับ
โอ้ย ค่ะเพื่อนน้องนัทเลยล่ะ <laughs> พี่ไม่อยากจะบอกว่าพี่ทำการนี้เพื่อนน้องนัทจริงๆนะคะ
<laughs> จริงนะครับ
วันนี้มาเยี่ยมเยียน OK LOVE เรานะไม่ได้มาตัวเปล่าด้วยเนาะมีของขวัญมาฝากด้วย
ครับ มีอัลบั้มใหม่
ใช
มาให้ชมกัน
่
<laughs> ให้ชม
<laughs> แค่ชื่ออัลบั้มคือเห็นปุ๊บแล้วแบบขอบอกเลยคุณผู้ฟังคะวันนี้น้องนัทเอา Pocket Book นะพร้อมกับ CD นะคะซึ่งเวลาที่ออกจำหน่ายจริงเป็นแบบนี้เลย
ครับ ใช่มันมาคู่กันครับ คือมันจะเป็นแพ็กเกจแบบ limited edition ครับ
อือหือ
ก็เป็น CD ขนาดกล่องมันจะใหญ่หน่อยนะครับ ข้างในก็จะมีเขาจะเรียกว่าไอ้
ค่ะ
photo notebook ครับ เพราะว่ามันจะเป็นรูป
ค่ะ
เป็นโน้ตบุ๊กแบบว่ามีรูปของนัทด้วย แล้วก็มีข้อความที่นัทเขียนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่เพราะว่าขอบอกเลยนะ ชอบอ่ะ
รวมเรื่องราว 361 องศาของนัทครับ
อืม เออนี่กำลังสงสัยว่าทำไมถึงเป็น361องศาคะ
คือเรา มันจะเป็นอัลบั้ม อันนี้เป็นชุด2แล้วนะครับของนัท
อือหือ
แล้วก็เราอยากให้มันเป็นอัลบั้มที่เหมือนแบบว่าให้ เปิดเผยตัวตนนัทให้คนได้รู้จักได้เข้าใจได้สัมผัสมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นที่มาของแบบว่ามากกว่า
แต่
360 องศาที่คุณเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรากำลังแบบคิดถึงว่าเออจริงๆแล้ววงกลมหนึ่งวงมันแค่ 360แต่แบบ
ใช่ เกินมา
นัดมาอีกหนึ่ง
อ๋อ มันมีคำโปรยเก๋ๆครับ บอกว่าเป็นอีกองศาที่ใช้ตามองอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้ใจฟังด้วยอะไรเงี้ย
ว่า วาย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 
อะไรประมาณนั้น
วายวายมันเก๋ตรงนี้
<laughs>
<laughs> นะอ่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ได้ฟังกันไปนะคะรวมถึงชาว
ครับ
OK LOVE ก็ได้ฟังกันไปแล้วก็เรียกร้องกันมากๆเลยนะกับหนึ่งเพลงนี้คิดถึงดังๆมีเป็นซิงเกิลล่าสุดที่มีแก้วซาซ่ามา
ครับ ซิงเกิลล่าสุด
featuring ด้วย
ใช่แล้วเป็นอีกความพิเศษหนึ่งครับ
อืม
ก็ คือก่อนหน้านี้ก็ร้องเพลงช้ามาหลายเพลงแล้วแล้วคนเขาก็ถามกันมาว่าเมื่อไหร่เราจะสมหวังบ้างอะไรเงี้ยครับ
อือหือ อืม
เมื่อไหร่จะมีเพลงสนุกสนุกโยกตามได้ก็เลยแบบนะก็เลยแต่งทำนองเพลงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อ้าวจัดให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อยากจะ ให้มันเป็นเพลงที่เอาไว้ร้องรับส่งกัน แล้วก็เลย
อือหือ
นึกถึงนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เราชื่นชอบในเสียงอยู่แล้ว คือน้องแก้วอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ก็ประชุมกับทีมเพลง
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าทางโปรดิวเซอร์ของนัทเองพี่เต๋าภราดรเพ็งศิริเนี่ยครับ
อือหือ
ก็เคยทำเพลงให้ซาซ่าด้วย
อือหือ
ก็เลยแบบทุกอย่างมันลงตัวค่อนข้างง่ายอะไรเงี้ยครับ
คือแบบเพลงนี้ฟังแบบแรกแล้วเรารู้สึกแบบน่ารัก
ใช่ มันจะเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วน่าจะยิ้มตามอะนะครับ
อ๋อคือแบบน่ารักแล้วก็
ทำให้อยากมีแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เอาไว้ร้องกับแฟน
แล้วคนที่มีแฟนแล้วแบบคือแบบใช่อ่ะใช่โดยอะไรอย่างเงี้ยเออนะแล้วเวลาถามว่าคิดถึงไหม
อ่า
เออนะแล้วแก้วก็จะตอบมานะคะเป็นการรับตอบกันเนาะ แล้วถ้าหากว่าเปรียบ361องศานะคะในความหมายของน้องนัทล่ะ
ครับ
จะหมายถึงอะไรได้บ้าง
โอ้โห 361 องศาครับ มันเป็นได้ทุกๆอย่าง อย่างถ้าในอัลบั้มนี้มันก็จะเป็นทั้งเรื่องเพลงด้วยที่เหมือนโตขึ้นกว่าเดิม
อือหือ
มองเห็นหลากมุมกว่าเดิม เพราะถ้าได้ฟังเพลงของนัทก็ดูง่ายๆเลยแค่ดับไฟด้วยน้ำมันกับคิดถึงดังๆนี่คนละสีกันเลยสองเพลงอ่ะคือมันคนละองศากันจริงๆอ่ะ
มัน สุดๆนะเออ มันสุดๆนะ
หรือดู MV ก็จะเห็นเลยว่านี่มันคนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> สอง MV นี้อะไรเงี้ยครับ
<laughs> อ่าฮะค่ะแล้ว MV ตัวเนี้ย คือออกแล้วถูกต้องไหม
เพิ่งออกได้ประมาณวันสองวันเองครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวแบบน่ารักน่ารักก็เหมือนเพลงครับดูแล้วน่าจะยิ้มตามกันก็คือจะเป็นเรื่องแบบ3เส้นเรื่องซ้อนกันนะครับก็อันนึงก็จะเป็นนัดกับน้องแก้วอีกอันก็จะเป็นคู่เด็กนักเรียนมัธยมอีกอันก็เป็นคู่วัยทำงานอะไรเงี้ย
อือหือ ค่ะ ค่ะ
มีวิธีบอกความคิดถึงที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปดูกัน
อ่าฮะ หาดูได้ที่ไหนบ้าง
จริงแล้วมีให้ดูทุกที่นะครับตามช่องเพลงต่างๆหรือใน YouTube ก็มีแล้วด้วยครับผม
อ่าฮะก็คือเนาะติดตาม
ครับ
MV นี้ได้รับรองว่าน่ารักโดนใจคือดูไปแล้วก็แบบยิ้มกุ้มกลิ่ม
น่ารักน่ารัก วันนี้มีคนทวิตมาทั้งวันเลยว่าชอบ MV ว่าน่ารักเลยดี้ใจครับ
โอ แอบดูแล้วด้วยล่ะ
<laughs> เอาล่ะครับ
<laughs> แอบมีคนส่งให้บ้างอะไรบ้าง
MV แบบว่าเห็นนัดในอีกอิริยาบถแบบว่าตื่นนอนมาอะไรเงี้ยทำนู่นทำนี่
อ๋อ
สบายๆครับ
มันน่ารักดีน่ารักนะแล้วก็ในอัลบั้มนี้นะคะมีส่วนช่วยอะไรบ้าง
เยอะครับอัลบั้มนี้นี่เรียกว่าเหมือนชื่ออัลบั้มอะครับลงไปคลุกคลีกับ361องศาเลยครับของทุกขั้นตอนก็คือแบบที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานเบื้องหลังนะครับแต่งทำนองก็คือแต่งทำนองทุกเพลงเลยยกเว้นแค่นาทีเงียบงันกับดับไฟด้วยน้ำมันแค่นั้นคือแต่ว่าที่เหลือในอัลบั้มทั้งหมดก็คือนักแต่งทำนองเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีร้องคอรัสเองแทบจะทุกเพลงเหมือนกันแล้วก็มี
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
เนื้อเพลงนี่ก็คือแบบมีออกไอเดียเองไปบ้างวางคอนเซปต์ไปบางเพลงให้เขาอะไรเงี้ยครับว่าอยากจะเป็นเนื้อหาประมาณนี้อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็แม้แต่ในส่วนของเวลา mix ดนตรีอะไรเงี้ยครับพอเราร้องเสร็จโปรดิวเซอร์ก็จะส่ง
อืม
mix แรกเบื้องต้นมาให้เราฟังก่อนแล้วก็จะแบบคอมเมนต์กลับไปว่านั่นอยากได้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มอะไรเงี้ยคือส่งกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเพลงแล้วประมาณ 4-5 รอบอ่ะกว่าจะเสร็จออกมาอะไรเงี้ยครับคือก็
อืม
เรามันเหมือนได้ประหนึ่งได้เป็น co-producer แต่คือมันเป็นการเรียนรู้การทำงานแบบนี้เบื้องต้นอะไรเงี้ยครับ
เออเออ แล้วพอมันออกมาเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บแล้วมันแบบรู้สึกแบบ so proud เนาะมันแบบ
จริงๆมันเพราะว่าเรายิ่งเราทุ่มเทตัวเราเองลงไปมากเท่าไหร่ครับพอผลงานออกมาแล้ว
อืม
feedback มันดีเรายิ่งแบบรู้สึกดีใจอ่ะเพราะมันเป็นอะไรที่เราเหน็ดเหนื่อยกับมันแต่ว่ามันคุ้มค่ามากอะครับ
อืม เนาะแล้วถามหน่อย Pocket Book อันเนี้ยคือใครเป็นคนที่แบบ get idea ว่าแบบเออมันต้องมีคู่กัน
<laughs> จริงแล้วคือ ของทางค่ายนัดเนี่ยครับทุกอัลบั้มที่ออกปีนี้จะมีอะไรพิเศษแต่ละอย่างบางคนอย่างของตอนนั้นนัททิวเขาจะเป็น
อืม
photobook
อ่าใช่
ถ่ายที่เกาหลี
อือหือ
ของพัชชาก็เป็นอะไรนะเป็นโปสการ์ดเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเป็นเรื่องเล่าเหมือนไดอารี่ของเขาเนี่ยครับ
ค่ะ
ของเราเราก็มันนึกถึงว่าเอ๊ะเอาอะไรดีแล้วคือพี่ๆเนี่ย เขาพี่ๆ marketing เขาบอกว่าเขารู้สึกว่านัทเป็นคนแบบลึกลับ มีอะไรที่มันน่าค้นหาอะไรเงี้ย
อือหือ
เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีที่มันสามารถเล่าเรื่องราวของเราได้ด้วยก็เลยก็คงก็ออกมาเป็นในสไตล์ของโน้ตบุ๊กที่มันเล่าเรื่องราวผ่านทั้งภาพและข้อความอะไรเงี้ยครับ
อื มค่ะแล้วก็ฟังเพลงนัดไปด้วย
ครับ ฟังเพลงไปด้วย
มันเลยกลายเป็นไอเดียในการทำอัลบั้มด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เป็นไอเดียในการทำอัลบั้มก็เป็นไอเดียด้วยครับคืออัลบั้มนี้เราก็อยากให้คนแบบ ได้เห็นเราทุกองศาจริงๆคือถ้าได้ฟังทุกเพลงในอัลบั้มนี้เราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละเพลง
อืม
character มันต่างกันไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนตัวนัทเองที่มีค่อนข้างจะหลายบุคลิกกันนะ
อือฮึ
จ <laughs> ริงๆแล้ว
อืม
ครับผม
ก็คือในทุกๆอารมณ์ทุกๆโหมดของเราเนาะก็ได้สัมผัสกันไป361กันไปเลย
ครับใช่ใช่ครับ อ่า
นะอีกองศาหนึ่งเก็บไว้ใช้ใจมองนะ
<laughs> ทุกเพลงไงทุกเพลงต้องใช้ใจฟังด้วย
<laughs> โอเค
ใจมองและฟัง
ทั้งฟังและฟังนะคะวันนี้ก็มีกิจกรรมกับ OK Love ด้วย
ครับผม
นะคะที่แบบให้คนฟังมาบอกคิดถึงนัดดังๆนะคะ
อ่า
แล้วน้องนัดก็เลือกแล้วด้วย
เลือกมาแล้วแต่เมื่อกี้เลือกยากนะครับมีหลายอันที่ชอบแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
พี่ก็บอกว่าต้องเลือกอันเดียวอะไรเงี้ยก็
อืม
อ่ะตัดสินใจเลือกอันนี้มาเพราะว่าเขาทุ่มเทมากเขาร้องมาเยอะมาก <laughs> เขาร้องมาแทบจะทั้งเพลงแล้วครับ
หรออ่ะหลายๆคนนะคะเริ่มสงสัยเอ๊ะอะไรเขามีร้องอะไรกันด้วยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะงั้นเดี๋ยวเรา
อ่า
ไปฟังกันดีกว่านะว่าสำหรับเสียงร้องไม่ใช่สีนะต้องบอกว่าเป็นข้อความเสียงนะคะที่คิดถึงนัดดังๆเขาจะดังยังไงและเขาจะพูดว่าอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ
อืมข้อความเสียง
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรอยากจะบอกพี่NATsakdatornค่ะ เราฟังนะคะ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกที อ่ะส่วนท่อนต่อไปไว้เจอพี่นัทแล้วเราค่อยมาร้องด้วยกันนะคะ เพราะมันร้องคนเดียวไม่ได้จริงไหมจริงไหม คิดถึงพี่นัทดังๆนะคะ
เลิศมากนะคะและนี่ก็คือผู้โชคดีของเรานะคะคุณอัญชลีศรีวรวิวัฒน์นั่นเอง
เย้แสดงความยินดีด้วยครับ
และของขวัญสุดพิเศษที่พี่นัทมอบให้คืออะไรคะ
เป็นเสื้อจากคอนเสิร์ต AF4 Restage ครับ
อ่าฮะพิเศษ Exclusive กว่านั้น
หาซื้อไม่ได้นะ ไม่มีขายแล้ว
ไม่มีขายแล้วและไม่แค่นั้นนะ
เพราะคอนเสิร์ตเล่นไปแล้วด้วยครับ
คือมีเนี่ย
มีรูปพิเศษด้วยรูปจากในอัลบั้มครับ
อ๋อ ค่ะพร้อมลายเซ็นซึ่งไม่มีที่ไหนขอบอกแน่นะคะก็ตกเป็นของคุณอัญชลีนะคะก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะวันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆชาว
ครับ
K-Love ไหม
ก็ขอฝากอัลบั้มนี้แหละครับชุดใหม่นะครับ 361องศาNATsakdatornเพราะว่าอยากจะให้ได้ลองไปซื้อมาฟังกันจริงๆครับเป็นอัลบั้มที่นัทกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นผลงานที่ภูมิใจที่สุดใน 4ปีที่อยู่ในวงการมาคือเราตั้งใจกับมันมากๆแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ อือหือ อืม
มันใช่ที่สุดแล้วอ่ะก็อยากจะให้ลองฟังกันดูแล้วก็
อืม
อีกอย่างก็คือ MV คิดถึงดังๆที่เพิ่งออกครับลองไปหาดูกัน
อือหือ
น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนยิ้มมีความสุขได้ครับ
น่ารักน่ารักนะแล้วดาวน์โหลดเพลงได้ที่ไหนเอ่ย
ครับ ดาวน์โหลดได้ที่ truemusic.com ทุกเพลงเลยครับ
อือหือ ดาวน์โหลดกันไว้นะมีไว้ในครอบครองพร้อมกับอัลบั้มที่ขอบอกเลยว่าซื้อไปเนี่ย
ถูกกฎหมาย ครับ
รับรองว่าคุ้มจริงๆ
ครับผม
เนาะมันมีทุกอย่างมันมีทุกกลิ่นอายของ NATsakdatornจริง361องศาจริงๆนะคะ
<laughs> ใช่แล้วครับ
วันนี้ OK LOVE ก็ต้องขอขอบคุณNATsakdatornด้วยนะคะแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณมากๆครับ
มีโอกาสนะคะเราได้ไปร่วมกิจกรรมกันอีกไป
แน่นอนครับ
ร้องเพลงในคอนเสิร์ตของ OK LOVE กันอีกนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และแน่นอนหนึ่งเพลงนี้ค่ะคิดถึงดังๆNATsakdatorn featuring กับแก้วซาซ่าค่ะ
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้อง
รได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
เข้านอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
Oh babe
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
OK Love รักทุกเวลา รักทุกอารมณ์